สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ตื่นเช้ามาสดชื่นแจ่มใสกันหรือเปล่า รู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าขอย้ำอีกทีนึงขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาที่เราลุกขึ้นมาจากเตียงนะคะ หลังจากตื่นนอนเนี่ยค่อยๆลุกนะคะ ลุกแล้วก็ค่อยๆตะแคงแล้วดันตัวเองขึ้น อย่าแบบลุกพรวดพราดไม่งั้นกระดูกกระเดี่ยวกล้ามนงกล้ามเนื้ออาจจะเป็นอันตรายได้นะคะตื่นมาแล้ววิงเวียนมีลมในท้องอะไรอย่างนี้ กินยาหอมช่วยปรับลมได้นะคะ วันนี้ค่ะเรามาคุยกันเรื่องของสุขภาพกันนะคะ มาอัปเดตความรู้เรื่องของสุขภาพกับทิวลิปค่ะในรายการหนูช่วยได้ รายการของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจวัยอิสระนะคะ แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่น้ำท่วมหลาย ๆ ท่านได้รับความเดือดร้อน และนอกจากเดือดร้อนกับเรื่องของน้ำท่วมบ้านเรือนเสียหายทรัพย์สินต่าง ๆ แล้วเนี่ยยังมีตัวปัญหาเจ้าตัวจิ๋วอย่างหนึ่งที่เรียกว่ายุงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพาหะนำโรคต่างๆนะเช่นไข้เลือดออกที่ตอนนี้หลาย ๆ ท่านกำลังเผชิญอยู่นะ แล้วเราจะดูแลตัวเองกันยังไง เราจะป้องกันกันยังไงได้บ้างค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาพูดคุยกันค่ะกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะนายแพทย์ขวัญชัยวิสิทธานนท์นะคะ รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขค่ะ หรือว่าคุณหมอยิ้มค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับหนูทิวลิปครับ
ค่ะได้ดีใจจังเลยได้เจอคุณหมออีกแล้วนะคะครั้งที่แล้วนี่พูดกันเรื่องของการดูแลสุขภาพไปหลายเรื่องเลย
ครับ ครับ
แล้วคุณหมอก็ให้ความรู้แบบแน่นๆ ถ้าเกิดว่าใครตามไม่ทันเนี่ยสามารถไปย้อนดูได้นะคะที่ YouTube Seven Star Studio นะคะ เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ การดูแลในสัตว์ธรรมชาติ
ครับ ครับ
ครั้งที่แล้ว วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของยุง
ยุงครับ
คนเป็นไข้เลือดออกเยอะมาก
ครับ
ค่ะคุณหมอ
ก็ช่วงนี้ก็เรียนคุณผู้ชมผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
เรื่องที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่มากับยุงเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้อง
ค่ะ
มีความรู้สักนิดหนึ่งว่ายุงเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็นสัก
ค่ะ
สองกลุ่มใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับกลุ่มที่เป็นยุงป่า ก็คือเวลาเราไปเที่ยวท่องเที่ยวเข้าป่าเนี่ยเราก็อาจจะมีความโอกาสที่จะได้รับการถูกยุงกัด
อืม ค่ะ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นยุงที่อยู่ในป่าเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคที่สำคัญเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ไข้มาลาเรีย
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นโรคที่อันตรายนะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถที่จะ รักษานะครับโดยการให้ยาใช้ยาได้นะครับแต่ก็ถ้าท่านใดที่ไปท่องเที่ยวในป่านะครับแล้วก็กลับมาแล้วมีไข้สูง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะอาการสำคัญอีกอย่างนึงก็คืออาจจะมีไข้แล้วหนาวสั่น
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เลยเป็น เรื่องที่เราจะต้องเพ่งเล็งไปว่าอาจจะเป็นไข้มาลาเรีย
ใช่ก็คือจะมีไข้หนาวสั่นไข้สูงด้วยใช่ไหมปวดหัวอืม
นะครับ หนาวสั่น ปวดหัว นะครับอันนี้ก็ควรจะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับก็อย่าไว้วางใจนะครับเพราะว่าไข้มาลาเรียแม้ว่าเราจะรักษาได้โดยมียา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็ ถ้าหากกรณีที่เป็นอาการที่รุนแรงเนี่ยก็อาจจะทำให้ บางคนเสียชีวิตได้
อ่า
นะครับที่เราเรียกว่ามาลาเรียขึ้นสมอง
โอ
นะครับ
้
อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นยุงที่เป็นปัญหา
ค่ะ
ทางด้าน ความรำคาญด้วยแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับก็คือยุงบ้าน
อ่ามีทั้งยุงป่าทั้งยุงบ้าน
ยุงบ้านนะครับยุงบ้านเนี่ยก็อาจจะมีสองประเภทนะครับก็คือยุงที่เราเรียกว่ายุงรำคาญ
ค่ะ ค่ะ อ่ายุงรำคาญ
นะครับ วิ่งมันก็บินตอมตอมตัวเราแล้วก็กัดเราก็เกิดอาการผื่นแพ้คันได้
รำคาญจริง ใช่ค่ะ
นะครับเกิดจากการเป็นผื่นแพ้อักเสบนะครับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นยุงบ้านแต่อาจจะนำเป็นพาหะนำโรคได้นะครับก็คือยุงลาย
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่
ยุงลายเนี่ยก็ ถ้าเราสังเกตนะไปตบมันเป๊ะเข้ามาเนี่ยมันจะ ตามขาตามลำตัวเนี่ยจะมีลาย
ใช่สีขาวๆ
อ่าครับ
ค่ะ
ยุงลายเนี่ยเป็นพาหะนำโรคของเลือกเรื่องของไข้เลือดออก
อืม
นะครับไข้เลือดออกนี่ก็ จะมีอาการที่รุนแรงได้นะครับโดยเฉพาะคนที่อาจจะเรียกว่าเคยมีการติดเชื้อไข้เลือดออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็มีการติดเชื้อซ้ำ
อืม
อันนี้ก็จะเกิดปฏิกิริยาในร่างกายที่ภูมิต้านทานทำให้เกิดการรั่วของ
อืม
สารน้ำในเลือดนะครับ
ค่ะ อ๋อ
รั่วออกไปตามร่างกายต่างๆอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้มีอาการช็อกได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับ เพราะนั้นเรื่องของไข้เลือดออกเนี่ยนะครับที่นำมาโดยยุงลายเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
เรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญแล้วก็มีการดูแลป้องกันนะครับวิธีป้องกันยุงที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือพยายามทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง
อ่าใช่ค่ะ
นะครับตัวยุงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุง รำคาญยุงบ้านนะครับยุงที่เป็นยุงลายเนี่ยนะครับเขาจะต้องไปไปวางไข่
ค่ะ ค่ะ อืม
อยู่ในน้ำที่ขังนิ่งนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่มีฝนตก
อืม
แล้วก็น้ำก็ไปคั่งอยู่ในบริเวณค้างค้างอยู่ในบริเวณต่างๆในบ้านนะครับก็ต้องมีการจัดการทำให้แหล่งน้ำเหล่านี้มีการ กำจัดออกไปนะครับหรือถ้าในบริเวณที่เราไม่สามารถกำจัดแหล่งน้ำนั้นได้เช่นในขาลองตู้กับข้าวก็ดีใน
ได้ อืม
โอ่งน้ำอะไรต่างๆที่เราปลูกต้นไม้ปลูกบัวปลูกอะไรเงี้ยนะครับปัจจุบันเราก็มีสารเคมีตัวหนึ่งที่จะไปทำลายไข่ของยุงได้นะครับอันนี้เราก็เรียกว่าทรายอะเบต
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็ไปหาซื้อตามร้านที่ขายปุ๋ยขายยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆนะครับก็นำมาหยอดก็จะทำให้แหล่งน้ำในบ้านเราเนี่ยรอบๆบ้านเนี่ยนะครับก็ไม่มีการเพาะพันธุ์หรือการวางไข่ของยุงได้
อืม อา ค่ะ อืมใช่ค่ะเป็นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดเนาะคุณหมอเพราะว่าถ้าเราช่วยกันในบ้านเราแล้วก็แบบในชุมชนของเราเนี่ยปริมาณน้องยุง
นะครับ ครับ
<laughs> ก็จะลดลงนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องของไข้เลือดออกพอเป็นแล้วนะคะโหทุกวันนี้สถิติคนเป็นไข้เลือดออกพุ่งสูงมากๆเลยนะคะเราจะดูแลตัวเองกันยังไงเราจะป้องกันกันยังไงแล้วก็มีวิธีรักษาอะไรยังไงได้บ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ลดลงครับ
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย เป็นภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
อินฟูเชิดชูอาหารถิ่นมีอยู่มีกินอยู่คู่คนไทย เรามีของดีอยู่ในพื้นที่มากมายจะหยิบจับอะไรก็เป็นเมนูท้องถิ่น
จะแอวในภาคใดก็ตามเฮาคือเมืองสยามปกคลุมทั้งแผ่นดิน วัฒนธรรมการอยู่การกินเฮาอยู่แบบติดดินบนพื้นถิ่นบ้านเฮา
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่ลืม รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
มันเป็นภูมิปัญญาคนไทย ที่คนรุ่นใหม่ ยังบ่คอยฮู้ ต้องลองเปิดใจสัมผัส แล้วมาซอยกันอนุรักษ์ ให้มันคงอยู่ รสชาติที่กำลังหายไป ให้ฟ้ากลับมาไวๆให้โรคฮับรู้
รสชาติที่หายไป
จะกลับคืนสู่คนไทย
ภูมิปัญญาคนไทย
อยู่ในใจไม่ลืม
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย
ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม เป็นภูมิปัญญาคนไทย จะอยู่ในใจไม่ลืมเลือน
ยุงลายกับไข้เลือดออกนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณหมอบอกไปแล้วนะคะ ว่าโอ้ยยุงลายเยอะมากๆเลย วิธีหนึ่งที่จะกำจัดได้ดีก็คือกำจัดตั้งแต่ต้นทางเลยไม่ให้เขาเพาะพันธุ์นะคะ ตามแหล่งน้ำขังต่างๆภายในบ้าน ก็จะมีสารเคมีที่ชื่อว่าทรายอะเบตถูกต้องใช่ไหมคะซึ่งไม่เป็นอันตราย
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มีไม่มีอันตรายครับก็ไม่ไม่ทำให้เราเอ่อเกิดอาการแพ้หรือ
ค่ะ
เอ่อเหมือนกับพวกยาฆ่าแมลงอื่นๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนอกจากเรื่องของการป้องกันไม่ให้ยุงไปวางไข่เกิดในแหล่งเพาะพันธุ์ยุงต่างๆเนี่ยนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้ากรณีที่ในชุมชนนะครับในบ้านในหมู่บ้านของเราเนี่ยมียุงเยอะมาก
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มีคนไข้ที่เป็นไข้เลือดออกนะครับอันนี้เราสามารถไปแจ้งที่ศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานคร
อืม อืม ค่ะ
หรือถ้าอยู่ตามต่างจังหวัดก็ไปแจ้งตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับหรือโรงพยาบาลชุมชนที่อยู่ใกล้บ้าน
ค่ะ
เขาก็จะมีหน่วยครับหน่วยปราบยุงลาย
ค่ะ อ่า
เขาก็จะส่งทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกไปฉีดพ่นสารเคมีนะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้ปริมาณของยุงเนี่ยมันลดจำนวนได้อย่างรวดเร็วจะใช้ป้องกันในกรณีที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกในชุมชนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ถ้า เราดูแลแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะลดจำนวน
ค่ะ
ยุงลายโดยไม่ให้มีการวางไข่แพร่พันธุ์ต่อไปได้นะครับหรือไปฉีดพ่นสารเคมีฆ่าแมลงเพื่อลดจำนวนยุงเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องดูแลตัวเราเองก็คือเราก็อาจจะนำเอาสมุนไพร
ค่ะ อืม
ที่อยู่ในบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
นำมาใช้เป็นตัวที่เราสกัดเอาสารเคมีออกมานะครับ
ค่ะ
ที่มันเป็นสารน้ำมันหอมระเหย
อ่า
นะครับ สมุนไพรที่เราจะนำมาใช้ได้เนี่ยก็มีหลายชนิดนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็พูดง่ายเป็นของที่ให้กลิ่นนะครับ
ค่ะ
นะฮะเช่น ตะไคร้
ตะไคร
นะครับมะกรูด
้ อืม
นะครับข่านะครับหรือโหระพา ใบยี่หร่าอะไรเงี้ยของที่
แรงๆทั้งนั้นเลย
ของที่มันมีกลิ่น
อ่ากลิ่นฉุนๆหน่อย
นะครับ ฮะ วิธีทำง่ายๆถ้าเรา
ค่ะ
ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับก็คือนำสมุนไพรที่กล่าวถึงเนี่ยนะครับเรามา
ค่ะ
หั่นหรือทำให้มันเป็นชิ้นย่อยๆนะฮะถ้าให้ดีสักหน่อยก็อาจจะทุบหรือตำ
อืม ทุบได้เลยตำให้แหลกได้เลยใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะแล้วก็มาใส่ในถุงผ้า
อ่า
เป็นผ้าขาวเอ่อขาวบางนะครับหรือถุงตะข่ายอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็นำไปใส่ในโหลแก้วแล้วก็เราใช้แอลกอฮอล์ครับ
อืม
แอลกอฮอล์ก็ใช้แอลกอฮอล์ถ้าหาซื้อ ไม่ได้นะครับไม่ไม่มีขายปกติแอลกอฮอล์พวกนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ที่เราใช้ในการ ทำเรื่องของเคมีนะครับ
อ่า
แต่ถ้าเราไม่มีก็เหล้าขาวเนี่ยครับ
เหล้าขาวได้เหมือนกันแอลกอฮอล์เหมือนกัน
เหล้าขาวเนี่ยฮะแล้วก็หมักทิ้งไว้สักห้าวันเจ็ดวันนะครับก็ลองเปิดดูว่ามันมีกลิ่นออกมาหรือยังถ้ามีกลิ่นออกมาใน
ค่ะ ค่ะ
แอลกอฮอล์หรือเหล้าที่เราเทผสมเข้าไปเนี่ยเราก็นำเอามากรองแล้วก็เอามาใส่ในขวดสเปรย์ฉีด
ค่ะ อ่า
ก็ฉีดตามเนื้อตามตัวเราได้ครับแต่ผมก็มีวิธีง่ายกว่านั้นอีกถ้าถ้าเราอยากจะป้องกัน
ง่ายกว่านั้นอีก
บ้านเรือนหรือห้องหับของเราจากยุงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็แนะนำว่าให้ปลูกตะไคร้
ปลูกเลย
ใส่ตะกระถาง
ฉีดอาจจะไม่พอนะคะเราต้องมาเป็นต้น
อ่าแล้วก็วางไว้แถวแถวประตูหน้าต่างหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือท่านใดประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับอยู่ในตลาดบางทีในตลาดมันก็มีแหล่งที่เป็นน้ำขังก็มียุงเยอะนะครับเราก็ปลูกตะไคร้แล้วก็วางตรงบริเวณที่เรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในตลาดที่เราทำมาหากินนะครับอันนี้มันก็จะปล่อยสารเคมีที่เป็นน้ำมันหอมระเหยออกมาแล้วก็ไล่ยุงได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีป้องกันตัวเราเองจากยุงลายนะครับซึ่งเป็นพาหะนำโรคของโรคไข้เลือดออกครับ
อืม อืมทิวต้องรีบไปซื้อตะไคร้มาปลูกบ้างแล้วค่ะ
อ่าฮะปลูก อันนี้ไล่ยุงได้แน่นอนนะครับ
<laughs> ค่ะเพราะว่าถ้าวิธีการทำเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอบอกไปโอ้โหเราจะต้องเอาตะไคร้มาหั่นนะซื้อเหล้าขาวหรือว่าแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ในที่นี้ใช่แอลกอฮอล์ล้างแผลไหมคะ
จะมันจะเป็นแอลกอฮอล์ที่ไม่ได้ใส่สี
ไม่ได้ใส่สีเอทิล
มันจะใสๆ
เอทิลแอลกอฮอล์
อ่าฮะเอทิลแอลกอฮอล์
ไปซื้อตามร้านขายยาได้
ครับครับ
อย่าอย่าผิดอย่าผิดแบบนะคะถ้าอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นสารพิษอันนี้อันตรายนะคะ <laughs> ต้องเป็นเอทิลเท่านั้น
ครับครับ ครับอ่ามันมีแอลกอฮอล์สองชนิดที่อันตรายคือเมทิล
ค่ะ เมทิล
แอลกอฮอล์นะครับจะอยู่ตามร้านขาย
ค่ะ
อุปกรณ์ก่อสร้างวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้เขาไปผสมสีผสมอะไรต่างๆอ่า
อ่า ค่ะ อืม ซื้อผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะอันนี้สารสารพิษ
ก็อันตราย
<laughs> ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าไปเผลอทานเข้าไป
โอ้ยหนักเลย
นะครับอันนี้ตาบอดเลยนะครับครับ
<laughs> ค่ะอันตรายนะคะนี่ต้องระวังนะคะอ่ะสำหรับวิธีการทำสเปรย์คุณหมอได้พูดไปแล้วถ้าเกิดว่าใครยังตามไม่ทันนะคะอยากจะรู้ detail มากขึ้นเนี่ยก็ทักมาที่เพจหนูช่วยได้นะคะ Facebook หนูช่วยได้หรือว่าจะเป็นไลน์กลุ่มหนูช่วยได้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวที่รีบส่งให้นะคะว่าวิธีการทำตะไคร้หอมเนี่ยทำยังไงค่ะยุงลายแล้วก็ไข้เลือดออกนะคะที่ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเยอะมากๆเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแหละยุงตัวเล็กนิดเดียวแต่ภัยร้ายนี่โอ้โหยิ่งใหญ่มากทีนี้หนูอยากจะถามคุณหมอยิ้มนะคะว่า
ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่ายุงต้องกัดเยอะขนาดไหนเราถึงจะเป็นไข้เลือดออกคะ
ไข้เลือดออกเนี่ยนะครับก็เป็นเชื้อไวรัส
ค่ะ
ที่เราเรียกชื่อว่าเดงกี เดงกีไวรัส
เดงกีไวรัสค่ะ
นะครับเพราะว่า โรคไข้เลือดออกเนี่ยเราเรียกว่า dengue fever
อ่าเด็กๆ
นะครับไอเชื้อไวรัสก็ชื่อเดงกีเหมือนกันนะครับไข้เลือดออกเนี่ยจริงๆก็เป็นโรคประจำถิ่น
ค่ะ
ของเมืองไทยเพราะว่าประเทศไทยเราอยู่ในเขตพื้นที่ที่เป็น
อยู่ใกล้ตัว
เอ่อเขาเรียกอากาศแบบร้อนชื้น
ร้อนใช่ค่ะ
นะครับเอ่อเป็น tropical นะครับเป็น tropical zone ยุงจะอยู่กันเยอะเลยครับโซนนี้นะครับเอ่อถ้าไปอยู่ทางพื้นที่ภาคเอ่อที่มันอากาศหนาวเย็นเนี่ย
ยุงชอบเลย <laughs> ค่ะ หนาวหนาว
ยุงไม่ค่อยมี
ยุงจะบินแบบ slow motion ค่ะเพราะยุงไม่ค่อยชอบอากาศหนาว
ครับ ครับ แต่นี้ไข้เลือดออกเนี่ยก็เกิดจากสาเหตุที่เราถูกยุงลายกัด
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้ายุงลายตัวนั้นเนี่ยมีเชื้อไข้เลือดออกเพราะว่ายุงเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาการดำรงชีวิตของเขาอยู่อยู่ประมาณ
อืม ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ วัน
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวที่เป็นยุงเขาไปไปกัดคนที่มีเชื้อไข้เลือดออก
ค่ะ
เขาก็จะนำเชื้อไปกัดแล้วก็ติดคนที่อยู่ถัดไป นะครับเพราะนั้นไข้เลือดออกเนี่ยจะเกิดโดย
อ๋อ
มากเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นในช่วงที่ยุงลายเขามีจำนวน
ค่ะ
มากก็คือหน้าฝน
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็มีการพัฒนาเป็นพื้นที่เขตเมืองนะครับ
ค่ะ
เราพบว่าจากสถิติแล้วเนี่ยก็พบไข้เลือดออกได้ทั้งปีเลย
ทั้งปีโอ้โห
ทั้งปีแต่จะมากปริมาณจะสูงขึ้นเนี่ยในในช่วงหน้าฝน
ฟัง อื
ฤดูฝนนะครับเอ่อตอนนี้เราจะสังเกตได้ยังไงว่าเอ่อเราเป็นไข้เลือดออกหรือไม่นะครับเอ่อประการแรกเนี่ยก็คืออาการของเขาเนี่ยจะเป็นอาการไข้สูง
ม ค่ะ ค่ะ อืม
ไข้นี่ต้องตัวร้อนเอ่อตัวร้อนจัดเลยนะครับอุณหภูมิวัดโดยใช้ไอ้ประหลอดวัดไข้เนี่ยก็อุณหภูมิต้องเกิน สามสิบแปด สามสิบแปดจุดห้า
ค่ะ โอ้สูงมากมันมี curve ไหมคะคุณ
สูงมาก คน ปกติเนี่ยคนเราอุณหภูมิจะประมาณไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดสี่
ค่ะอืม
นะครับอันนี้ สามสิบแปด สามสิบแปดจุดห้า นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอาการปวดศีรษะ
อืม
บางคนก็มีอาการตาคล้ายๆตาแดงๆนะครับบางคนก็อาจจะมีตุ่ม
อืม อ่ะมี
มีจุด
แดงๆขึ้น
อ่าจุดเหมือนจุดเลือดออกเล็กๆตามผิวหนังตามร่างกายแต่วิธีที่จะวินิจฉัยว่าเป็นไข้เลือดออกที่ถูกต้อง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดก็คือต้องไปเจาะเลือดตรวจ นะครับเพราะนั้นคนที่มีอาการไข้ปวดศีรษะไข้สูงนะครับปวดศีรษะนะฮะแล้วก็อาจจะมีอาการ
อืม
ผื่นจุด
มีผื่นขึ้นจุดๆเหมือนเลือดออกเขาถึงเรียกว่าไข้เลือดออกใช่ไหมคะอืม
จุด ตามตัวเนี่ยครับ ใช่ครับเป็นจุดเลือดออกเขาเลยเรียกไข้เลือดออกอันนี้ก็ให้รีบไปพบแพทย์
ค่ะ ค่ะ
จะไปที่สถานีอนามัยศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครหรือไปโรงพยาบาลนะครับคุณหมอเขาจะตรวจดูอาการเขาก็จะเจาะเลือด
ค่ะ อ่า
นะครับ ถ้าเจาะเจอเชื้อนะครับอันนี้ก็ยืนยันว่าเป็นไข้เลือดออกตอนนี้ไข้เลือดออกเนี่ยก็อาจจะมีอาการตั้งแต่อาการน้อยๆ
ค่ะ
เป็นไข้ สองสามวันนะฮะปวดหัวนอนพัก
อืม
กินอาหารอ่อนๆดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็อาจจะหายด้วยตัวเองเพราะว่าร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทานไปกำจัดไอเชื้อไวรัสอันเนี้ยนะครับแต่มีบางกรณีที่ไข้เลือดออกจะมีอาการรุนแรง
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่เคยเป็นไข้เลือดออกมาก่อน
อ๋อเป็นซ้ำสอง
แล้วมาถูกกัดอาซ้ำสองนะครับอันเนี้ยมันจะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาอย่างรุนแรงแล้วก็เหมือนกับสนามรบที่ทหารสองฝ่ายยิงกัน
ค่ะ โอ้โฮ
ปืนกลยิงกัน ถล่มทลายเลยนะครับอันนี้ร่างกายอวัยวะต่างๆภายในร่างกายเราจะเกิดความเสียหาย
อืม
นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของหลอดเลือดนะฮะซึ่งเขาเรียก
ค่ะ
น้ำเลือดหรือเซรั่มเนี่ยมันจะรั่วออกมาจากหลอดเลือดเพราะนั้นคนไข้ก็มีอาการช็อก
ค่ะ เออ อ
หมดสืตินะครับแล้วก็
ม
เลือดไปเลี้ยงสมองไปเลี้ยงอวัยวะภายในไม่เพียงพอ
แปล
อันนี้ก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้
โอ้โฮ ก็เรียกได้ว่าเป็นตั้งแต่เบาสุดไปยัน
นะครับ ครับ
แรงสุด
หนัก นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นไข้เลือดออกมาแล้วสัก สองสามวันแล้วเริ่มมีอาการเหมือนเหงื่อออกเหมือนจะเป็นลมนะครับอาการเหมือนคนที่จะเป็นลมหมดสติช็อกเนี่ยนะฮะอันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลเพราะว่าคุณหมอก็จะให้สารน้ำน้ำเกลือหรือบางกรณีบางจำเป็นเขาก็ที่จำเป็นเขาก็จะให้
ค่ะ อืม ค่ะ
เลือด
อืม
นะครับเข้าไปเพื่อทำให้ปริมาณน้ำหลอดเลือดในในหลอดเลือดเนี่ยมันมีเพียงพอความดันไม่ตกอ่ะพูดง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราจะใช้ดูแลนะครับสำหรับกรณีที่เรา
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่ออยู่ในพื้นที่ที่เอ๊ะได้ยินข่าวว่าเขามีคนเป็นไข้เลือดออกอยู่ตามบ้านของเราหรือคนในครอบครัวเรามีลูกหลานเป็นไข้เลือดออก
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าปล่อยจนอาการมันรุนแรง
อืม อืม
แล้วก็ไม่ไปรักษา
ใช่ เพราะว่ามันเร
ไม่
ร้ายแรงนะคะ ร้ายแรงอืม
อ่าอันนี้ก็ต้องต้องต้องดูแลใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งไข้เลือดออกเนี่ย โห อย่างที่คุณหมอพูดเลยนะคะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ บางคนร่างกายโชคดีไปอาจจะหายได้ภายในไม่กี่วันเนาะ มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงนะคะ แต่บางท่านเนี่ย ถ้ามีอาการครบอย่างที่คุณหมอแจ้งมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข้สูงมาก ปวดหัวมากๆนะคะ ตัวร้อนด้วย แล้วก็มีผิวหนังเริ่มขึ้นจ้ำเลือดแดงๆขึ้นมาแล้ว
อ่าตัวร้อนครับ
โอ้โห ต้องรีบไปหาคุณหมอเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ แล้วนอกนั้นเนี่ยทางที่ดีก็เรื่องของการป้องกันไม่ว่าจะเป็นการฉีดสเปรย์ตะไคร้หอมนะคะ วิธีการทำเนี่ยอย่างที่ทิวลิปบอกว่าทักมาถามทิวลิปที่เพจหนูช่วยได้นะคะ รวมไปถึงการกำจัดลูกน้ำยุงลายตามแหล่งน้ำต่างๆที่เป็นแหล่งกำเนิดยุงเนาะ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ จะได้ไม่เป็นไข้เลือดออกนะคะ ทิวลิปเป็นห่วงค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าเสียดายมากเลยที่หมดเวลาแล้ว จริงๆอยากจะพูดเรื่องของไข้เลือดออกมากกว่านี้อีก คุณหมอยิ้มยังบอกไว้อุ้ยไวมาก
ครับ ก็ยุงตัวเล็กๆก็อย่าไปประมาท
ใช่ค่ะ
นะครับแต่อะไรก็หนูทิวลิป
จริงค่ะ หนูช่วยได้
ช่วยได้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอ่ะสำหรับใครนะคะที่ฟังรายการอยากจะฟังย้อนหลังนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ YouTube Channel นะคะ Seven Star Studio ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมากดติดตามเพจ Facebook ของทิวลิปด้วยนะคะ หนูช่วยได้ แล้วก็เชิญชวนค่ะเข้ากลุ่ม ไลน์ นะคะมาเป็นสมาชิกได้ฟรีเลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านหน้านี้นะคะและสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ แอดไลน์ Seven Star Shop ได้เลยค่ะ เพราะเรารวบรวมผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะคะ รวมถึงมีแพทย์และผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำค่ะ สามารถแอดไลน์ Seven Star Shop ที่ขึ้นหน้าจอนี้ หรือจะโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าโทรมาตอนนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปในเวลาทำการค่ะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ทิวลิปและคุณหมอยิ้มต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ